ทิยามัง
ครับสวัสดีนะครับ
มเหสุรังตถาสังวิสุทธิเทเวสปฏิพยสังเกมันตุ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้อยพังศรีนวลนะครับผม
ปสิทธิโอมพระภูมิพระธรณีภูมิภาลีตังเตยะปริวังยา
ครับวันนี้สามสาวตัวกลมของเราสามพี่น้องก็เจอกันแล
ยา เอ้หิสุขายะอคัจฉตุปริพุนจันตุสวาหายานะมามิติเลสานังโกปตวิยัง
วนะครับผมได้แห่งานร่วมกันนะครับ นี่นะครับผม ตอนนี้ก็ เตรียมรอนะครับ
ปานิพานโตเทหิเมสุขสัมปติสพหังปริมัสมิงตะกะละโกจมหาราชา
รอแห่นะฮะ ตอนนี้ก็ยังพิธียังไม่เสร็จนะครับผม
ทิสาภาเทเต
ก็2 วันนี้ไม่ได้ไลฟ์นะครับแม่ๆนะครับผม
สัพพะทิวาลาเตปิตุเมอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา
แม่ควานไม่อยู่นะครับผม มากับน้องเอิร์ธนะครับผม
อาคเนยสมิงทิสาภาเค ภูตาปิตุเมอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจาทักขินสมิงทิ
สามสาวตัวกลมของเราเป็นไงนะครับแม่ๆนะครับผม โชว์ความสวยนะครับ
สาภาเค วิรุณหโกจมหาราชาสัพพะทิวาลาเตปิตุเมอนุรักขันตุอโรคเยนะ
ก็เป็นครั้งแรกนะครับผม ในรอบหลายเดือนเลยนะ ที่สาวๆของเราได้เจอกันนะครับ
สุเขนะจาหาราติสมิงเนรติยังทิสาภาเคจามหาราชา
ได้อยู่ด้วยกันนะ เพลงสามสาวนะครับผม งานวันนี้ก็อยู่ที่อำเภอนาโพนะครับผม
ตุเมอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา
บ้านสว่างอำเภอนาโพ
ปัจฉิมัสมิง
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม
ทิสาภาเควิรูปโคจะมหาราชาสัพพริวาลาเตปิตุเมอนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจา
เมื่อวานเราก็แห่อยู่ที่เสมาใหญ่นะครับผม ก็ ไม่ได้ไลฟ์นะครับแม่ๆนะครับ
พายัพลัสมิงทิสาภาเคนาคาเตปิตุเมอนุรักขันตุ
ครับตอนนี้ก็ กำลังเริ่มนะครับการอัญเชิญนะครับ
อโลกเยนะสุเขนะจาอุตตรสมิงทิสาภาเคกุเวโลจามหาราชา
ผะเหวดนะครับผม ว่าตอนแห่นี้
สัพพะทิวาลาเตปิตุเมอนุรักขันตุอโลกเยนะสุเขนะจาอิสานสมิง
ผมก็ขึ้นเนาะไม่ได้ถ่ายนะครับถ่ายคลิปตอนนี้ก็เลยลงมาถ่ายคลิปให้แม่ๆได้ดูได้ชมนะครับผม
ทิสาภาเคยขาเตปิตุเมอนุรักขันตุอโลกเยนะสุเขนะจาสุปพยัญชนะสัมปันนัง
ไม่มีคลิปลงเลยเมื่อวานก็ถ่ายแล้วแต่ว่ามันลงไม่ได้นะครับ วันนี้ก็เลยแก้ตัวใหม่นะครับผม
ปริปุณสันตุโอมนะโมพุทธรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะโม
สาวๆของเรา
ธัมมรัตนังสรณังคัจฉามิโอมนะ
อวดความสวยกันนะครับแม่ๆนะครับผม
โมสังฆรัตนังสรณังคัจฉามิอุปาณิมัสมิทิสาภาเกจัตตาโลมหาลา
โชว์ความสวยนะครับ ไม่มีใครด้อยหน้าใครเลยฮะสวยเท่ากันหมดนะครับผม
เทวาจันโทจาสุริโยจาอินโทจาพรหมโนจาสุยติทังทิโตจา สุรโคจาเทวเสโทจาเย
ครับเสร็จงานก็เดินทางกลับนะครับผมกลับบ้านนะครับผมก็ช่วงเดือนนี้ก็หมดงานแล้วนะครับผม
เอจัตตาโลเทวามหาราชาพุทธ ปัสนาธรรมปัสนาสังฆปัสนาพุทธคลวตาธรรมคลวตาสังฆคลวตา
ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผม ป้า เฮ็ดอย่างนั้น
เอหิสมา คันตับวาปริพุนสันตุทิโตจาสุรโคจาเทวเสโทจาเทวปุญญโกจาจรัง
ในงานเสร็จก็เดินทางกลับนะครับผม ปิดกลับบ้านเลยนะครับผม ก็ วันนี้ก็อากาศร้อนนิดนึงนะครับรอ
วา ทิทังวานิสินังวาสยานังวารติงวาทิ
พอดีนะครับช่วงค่ำพอดีนะเมื่อวานก็แห่ช่วงเช้านะครับ
วาวาสัพพะทาต
วันันี้มาแห่ช่วงบ่ายนะฮะ
งรักขันตุมหาเทวติ
ก็เข้ามางานตั้งแต่เมื่อวาน
อินะมามิอธิปติมหาเทวังท่านผู้มีบุญญาธิการคือองค์พระบารมี
นะครับช่วงเที่ยงนะครับ เป็นไงนะครับสาวๆของเรา
สวนผู้มีผู้เป็นเจ้าได้มาครอบครองว่ากล่าว บรรดา พราหมณ์ฤาษีมุนีเป็นกรรมสิทธิ์
ป้าเล่นอะไร
และอม
เป็นยังไง
รินทราธิราชเจ้าอันเป็น
พี่ดาวไปหันไปอย่างเนาะทางหุ่นคือบ่หันมาผิด
ประธานแก่หมู่นิกรอมรคณาเทวดาอันรักษาสรรพทวิตพิธีเลิกในภูมิโลกนี้ในการระบาดนี้กับข้าพเจ้าจะ กระทำพิธี เชิญพระเวสสันดรเข้าเมือง นะครับขอ บูชา ยาคพิธีตามวิสัยจาริกโบราณขอเดชะอำนาจ พระอิส
ก็จะเจอกันอีกครั้งนู่นแหละครับงานก็จะเป็นงานที่บ้านทราชของเรานะครับ
รมเลอธิบดีจงประสิทธิ์จิตโดยอิสรภาพ
วันที่ 24มีนานะครับผม
ในแด่พี่น้อง
เดือนนี้ก็หมดแค่นี้นะครับผม
ชาวบ้านสว่างทุกๆครอบครัว
งาน ก็ต้องรอ ก็ขอให้มีงานเข้ามาอีกเด้
ชยชยขอพร
อนะครับผม
วัสดินเทวราชจอมเทวินชยชยขอพรแด่พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นจอมไกรลาชชยชยขอพรท้าวจาตุมหาราชจาตุโลกนาถชยชยขอพร
<laughs> งานเข้ามาเยอะๆนะครับ ตอนนี้ผู้คนก็เริ่มทยอยเข้ามานะครับผมเพราะว่า รออากาศให้มันเย็นลง <laughs> อ้าว
ทุกสถานตั้งแต่ภูมิเท วันสัพพะเลิกเทวันทางอากาศเท
พี่นวลก็กินดินแล้ววันนี้ พี่ดาว
วิ เทววิมานเทวสถานชยชยขอ พรเทพผู้ทรง
ตอนนี้ก็
มเหสวนสักดาหารทุกๆพระองค์ขอจงทรงพระกรุณาเชิญช่วยอภิบาล้บำรุงรักษา
เริ่มแล้วนะครับผมอัญเชิญพระเวทนะครับ ปะปะปะ โอ ยเอาขี้ตมมาฟาดใจเจ้าขวางแล้ววันนี้
พี่น้องชาวบ้านสว่างให้เกษมสุขสำราญทุกๆครอบครัวให้ดำรง สุขสวัสดิ์นิรามัยนิราชอุปัตถวาสัพพภัยเสวยสุขทุกเมื่อเทิ
เจอกันวันแรกนะครับโอ้โหเมื่อคื
นสัพพทุกขาวินาศสันติสัพพภายวินาศสันติสัพพโลกาวินาศสันติ
นก่อน เจ๊หมื่นนี้ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรร้องลั่นทั้งคืนเลยนะครับผม
พุทธเตเชนะธัมมเตเชนะสังฆเตเชนะทิวานตปฏิตติ
สงสัยว่าได้เจอ เพื่อนรักแล้วก็ เรียกเพราะว่าผูกห่างกันนะครับถ้าผูกใกล้ๆกันกลัวไม่ยอมนอนนะครับผม
โยรติมาภาติสันติมาสันนโทขัตติโยตปติ
เมื่อคืนนี้สงสัยก็นอนอาจจะไม่เต็มอิ่มเหมือนกันนะครับผมเพราะว่านอน
ชายีตปฏิพระม โน อาถะ
ไม่ห่างกันเท่าไหร่แล้วก็ด้านข้างก็เป็น
สัพพมะโหรัตตังพุทโธตปฏิเตชะสา
นอนข้างวัดนะครับไฟก็สว่างนะฮะ
ติ สาธุ
ไฟก็สว่างด้วยนะครับผม
ต่อไปกะ คำเชิญพระเวสสันดรด้วยพี่น้องเลย
นี่นะครับบริเวณงานนะครับผม
กับพันหาไปครับพระเวทนะครับ ตั้งจิตตรงตั้งอกตั้งใจนะครับเนาะครับ ผมขออนุญาตอ่านก่อน
งานนี้เราก็ มาแห่
เชิญพระเวสสันดรเข้าเมืองนะครับเนาะครับกระผมตั้งอกตั้งใจตั้งจิตอธิษฐานนะครับเอามานำกวนกลางกันครับขออนุญาต
เมื่อปีที่แล้วก็มานะครับปีที่แล้วก็มานะครับผม ปีนี้ก็มาอีกนะครับผม ก็ห่างไปช่วงหนึ่งเพราะว่าช่วงโควิดก็หายไปนะครับ
พระคุณเจ้าทักทุกรูปครับกระผม
เอาคนละก่อนเนาะพี่น้อิ่ง
เร มมาจัดอีกครั้งนะครับ
เดี๋ยวเริ่มก่อนเด้อ
ครับผมขออนุญาตนะครับหากตกบกพร่องขอโทษขออภัย นับแต่ราชาเจ้าเหนือหัวองค์
สงสัยไม่ได้นอนทั้งคู่หรือเปล่านะครับยืนหลับแล้วนะครับผม
พระเว ส พระเข้าเขตพระกวงชาววานกามวมงา
สงสัยเมื่อคืนไม่ยอมนอน
ควายหัวพร้อมควายเขาทุกหมู หัวและเป็ดไก่พร้อมที่น้อย จอยพลายเพราะเขาทุกข์ยากหาย
ป้าป้า ป้าป้าป้าเล่นยัง
เสียงดีแท้
ให้หามเมหาแสนลาไหล
ป้า
ในพระองค์
ป้า
อยู่ยังคืนจน
จะเล่นดินนะครับผม
แจ้งกับทั้งฝน
แม่ๆนะครับคลิปนี้ก็
กะแล
ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
งวิคา กบแผ่นเป่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องแม่น้อยพังศรีนวลของเราด้วยนะครับ
ก็ให้พระภาคเจ้า คืนโลกภัยเมือง
คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ